ไปไท้ายกันสั้นๆนะคะคุณผู้ชมสําหรับใครที่ชอบทาอาหารหุงข้าวทานเองแล้วก็กําลังมองหาหม้อหุงข้าวใบใหม่อยู่นะคะวันนี้ยี่สิบก้าช้อปปิ้งของเราค่ะมีหม้อหุงข้าวที่เหมาะสําหรับคนยุคใหม่มาแนะนากันด้วยค่ะคุณผู้ชมครับยุคนี้จะหาซื้อหม้อหุงข้าวตรงทีนั้นก็ต้องซื้อเป็นแบบมัลติฟังก์ชันใช้งานได้หลากหลายนอกจากหุงนะครับก็ต้องสามารถอุ่นตุน๋นนึ่งต้มหรือว่าทาอบเค้กได้ด้วยนะครับ ซึ่งนี่เลยครับผมนี่คือม้อหุงข้าวนิ w เวฟรุ่น RC 1802D ดสีสีขาวขนาด1.8ลิตรใบนี้ครับเมนูของเขาให้มาเป็นแบบภาษาไทยใช้งานสะดวก และที่สําคัญหม้อใบนี้นะครับได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับและเรายังรับประกันสินค้าให้คุณอีก1ปีเต็มๆไปเลยฮะแล้ววันนี้นะครับยี่สิบเก้าช้อปปิ้งของเราครับขอจัดโปรพิเศษราคาพิเศษครับที่1390บาทราคานี้นะครับพร้อมกับอุปกรณ์แถมให้แบบครบชุดครับทั้งถาดนึ่งทัพพีแล้วก็ถ้วยตวนะครับยังไม่พอเรายังแถมอีกครับนี่คือชุดกล่องอาหารพลาสติกจานวน10ชิ้นรวมฝาด้วยและนี่ครับกับเซตจานฟางข้าวอีก8ใบ ทั้งหมดนี่ครับคุณจ่ายเพียงแค่1390บาทรีบโทรมาด่วนครับที่หมายเลข02 100 7066